มาดูกันนะครับว่ากูจะได้อะไร วันนี้ลงมาก่อนก็เลยสั่งก๋วยเตี๋ยวหม่าล่าเนื้อไป ไม่รู้จะได้เนื้อวัวหรือได้เนื้ออะไรไอสัตว์ <laughs> คุยกันแบบภาษา Google Translate น่ากิน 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 25 หยวน นี่จ้า 25 หยวน กูสั่งเมนูไหนไปวะ ไอ้ก๋วยเตี๋ยวข้างบนนั้นใช่ไหม มันจะเผ็ดไหม แล้วอีดอกเยอะจังอะ อุ๊ย หอมนะ อีสัตว์ มึงให้แดกกี่คนวะเส้นเนี่ย โอเค thank you โอเค โอเค เสียเสีย
พูดเหี้ยอะไรก็รู้จะให้หนูแปลอย่างเดียวเลย
ไอ้ไกด์อะเหรอ
เออขนาดหนูยังไม่อยากฟังนะให้หนูแปล
และนี่คือที่ที่เราจะมาพักกันอีกทีหนึ่ง Courtyard หรือเปล่า ใช่แหละ ใน invitation letter มันเป็นแบบนี้ นี่ประกบกันตลอด นี่นี่นี่ ฟุ๊บ ลืมข้าวแมว อ้าว อ๋อ อยู่นี่ เอ้า มึงห้องกระจกใส <laughs> ปิดได้ ปิดได้
ไม่เป็นไร
<laughs>